สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอารยธรรมกรีก-โรมัน นำเสนอโดยคุณครูชนินาถ ทัพทวีค่ะ จัดทำโดยนางสาว Rattanawadee Salee เลขที่ สิบเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ หกทับสอง ค่ะ วิชาสังคมศึกษาค่ะ อารยธรรมกรีกกำเนิดบริเวณชายฝั่งทะเลอีเจียน หมู่เกาะต่างๆ และดินแดนกรีซค่ะ สภาพภูมิประเทศเป็นหุบเขาทำให้แต่ละแต่ละรัฐจึงเป็นอิสระต่อกันค่ะ เป็นรัฐเล็กๆมากมาย เกาะครีตเป็นเกาะใหญ่และมีความสำคัญของกรีกค่ะ
คะเธอ
กรีกสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ มีการค้นพบเครื่องมือและหลักฐานการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนค่ะ รวมถึงป้อมปราการตามรูปเลยนะคะ แล้วก็บนเกาะครีตมีการใช้โลหะทองแดงสำริดค่ะ แล้วก็กรีกนะคะ แบ่งอีกเป็นอีกหนึ่งสมัยก็คือกรีกสมัยประวัติศาสตร์ ก็คือกำเนิดอารยธรรมไมนวนไมนวนค่ะ การค้นพบดินเผาจารึก ตัวอักษรบนเกาะครีต มีการก่อสร้างวังใหญ่โตนะคะ ต่อมาค่ะถูกรุกรานจากพวกไมไมซีเนียนค่ะ และต่อมาเป็นพวกดอเรียนค่ะ ถือเป็นยุคมืดการค้าขายถูกฟินิเชียนเข้ามาขยายอิทธิพลค่ะ โฮเมอร์และและอีเลียดอะโอดิสซีเกิดในช่วงนี้ค่ะ ยุคคลาสสิกนะคะ มีลักษณะเป็นนครรัฐเรียกว่าโพลิสค่ะ มีกษัตริย์และขุนนางปกครองนครเริ่มใช้ระบอบประชาธิปไตยค่ะ ต่อมานะคะ มรดกที่สำคัญของกรีกนะคะ ก็คือเทพเจ้าเทือกเขาโอลิมปัสค่ะ สถาปัตยกรรมในอารยธรรมกรีกนะคะ ชาวกรีกจะให้ความสำคัญกับเทพเจ้า เชื่อว่าพลังธรรมชาติจะให้คุณและโทษได้ค่ะ อำนาจลึกลึกลับนี้มาจากเทพเจ้าเป็นผู้บันดาลค่ะ เทพเจ้ามีวิหารบูชาเทพเจ้าค่ะ พาเทนอนค่ะ หินอ่อน สร้างด้วยหินอ่อนหลังคาหน้าจั่วมีเสาหินค่ะ ส่วนประติมากรรมในอารยธรรมกรีกนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะธรรมชาติ เทพเจ้าจึงเหมือนมนุษย์ค่ะ งานในยุคแรกๆจะตรงๆแข็งๆทื่อค่ะ สมัยคลาสสิกนะคะ เริ่มมีลักษณะพลิ้วไหว และสมัยหลังจะแสดงถึงความปวดร้าว ความทรมานของมนุษย์จิตรจิตรกรรมค่ะ ภาพวาดในยุคแรกนิยมเป็นพื้นสีแดง คนสีดำ วาดบนภาชนะค่ะ ยุคเฮลเลนิสติกนะคะ มีการนำกระเบื้องสีมาประดับเรียกว่าโมเสกค่ะ นาฏนาฏกรรมนะคะ เป็นการละครของกรีกค่ะ ร้องประสานเสียงในเทศกาลบวงสรวง และเฉลิมฉลองเทพเทพเจ้า เป็นละครประเภทโศกนาฏกรรมค่ะ และสุขสุขนาฏกรรมค่ะ ส่วนวรรณกรรมนะคะ เป็นโฮเมอร์กวีนักเล่าเรื่องได้แต่งอีเลียดค่ะ และซซีค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามทรอย ต่อมานะคะเป็นอารยธรรมโรมันค่ะ การปกครองในอารยธรรมโรมันนะคะ รูปสมบูรณาญาสิทธิราชย์ค่ะ สืบสืบสตันติวงศ์เริ่มตั้งแต่ออกุสตุสเป็นต้นค่ะ ราชวงศ์คนที่ดูเสมือนหนึ่งเป็นผู้ฝังระบอบการปกครอง คือออกเต ออกเตเวียนทำหน้าที่ออกสุด ออกกุตุส ซึ่งมีความหมายว่าสูงสุดค่ะ ในยุคของออกุสตุสนี้ ได้รับการยกย่องว่า โรมัน โกลเด้น เออ นั่นแหละ และในสมัยออกุสตุสนี้เองที่ฐานะของจักรพรรดิได้รับการยกย่องเชิดชูขึ้นเป็นเจ้า และมีสิทธิ์เลือกรัชทายาทด้วยพระองค์ สำหรับในรัชสมัยของพระเจ้าออกุสตุสนี้มีเหตุการณ์สำคัญอันหนึ่งเกิดขึ้นคือ พระเยซูคริสต์ประสูติที่นครเบธเลเฮมในมณฑลจูเดียของโรมันค่ะ ต่อมานะคะ มรดกสำคัญของโรมัน คือถนนโรมันค่ะ โดยการนำหินศิลามาทำเป็นพื้นถนน สามารถรองรับน้ำหนักของรถม้าได้ค่ะ ต่อมานะคะคือท่อส่งน้ำและประตูชัยค่ะ แล้วก็มีกองกำลังทหารฟาลังเป็นกองทหารรบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในยุโรป ทหารเมื่อออกรบก็จะได้รับค่าจ้าง เมื่อพักรบกลับบ้านประกอบอาชีพดั้งเดิมค่ะ โคลอสเซียม เป็นสนามกีฬาอัฒจันทร์ล้อมรอบเต็มที่สร้างสร้างเพื่อเป็นการพบปะระหว่างรัฐกับประชาชน ต่อมากลายเป็นสังเวียนการต่อสู้ของทาสหรือพวกกลาดิเอเตอร์ หรือว่านักรบ เป็นลานประหารนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตโดยนำมาสู้กับสิงโต ขณะเดียวกันเป็นที่ศึกด้วยค่ะ ต่อมานะคะคือลักษณะของโรมันเปรียบเทียบกับกรีกนะคะ โรมันเข้มงวดเรื่องความยุติธรรม การลงโทษอย่างโหดร้ายค่ะ ไม่ค่อยมีการเมตตานะคะ ส่วนกรีกบูชาเหตุผล และโรมันเคารพในอำนาจ กรีกเรียกร้องความรู้สึกส่วนตัวและเสรีภาพส่วนบุคคลโรมันให้ความสัมความสำคัญพิเศษเรื่องความสามารถควบคุมตัวเอง และความอยู่ในระเบียบแบบแผน กรีกเป็นนักทฤษฎีและศิลปินที่ปราดเปรื่อง ในขณะที่โรมันสนใจทางนิติธรรมศาสตร์ และทฤษฎีรัฐศาสตร์ ความเสื่อมส่วนความเสื่อมของจักรวรรดิโรมันนะคะ เมื่อจักจักรพรรดิคอนสแตนตินย้ายเมืองหลวงจากตะวันตกไปตะวันออก ก็ได้ก่อให้เกิดความรู้สึกแตกแยกระหว่างสองฝั่ง จักรวรรดิตะวันตกนั้นได้ถูกพวกอนารยชนเยอรมันล้มล้างไปตั้งแต่ปีคศสี่ร้อย ขณะที่จักรวรรดิตะวันออกมีอายุยืนยาวมาจนถึงสมัยที่ถูกพวกเตอร์รุกรานในปีคศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสามค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ